สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงที่ เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอพลังงานชาวราศีธนู มาดูว่าพลังงานชาวราศีชาวราศีธนูเป็นยังไง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง สาม วันนี้นะคะ ข่าวดีชาวราศีธนูในช่วง สาม วันนี้ค่ะ มาดูกัน Birth คุณกำลังรอข่าวดีอยู่ ข้อความ การติดต่อ การพูดคุย การเจรจาสำเร็จ success happiness ค่ะ ชาวราศีธนูเชื่อว่า waiting for news ใจเย็นๆหน่อยนะ คุณกำลังได้รับข่าวดี จะมีข่าวดีเข้ามาหาคุณในการติดต่อสื่อสารข้อความจดหมายนะคะ หรือว่า สิ่งที่คุณรอคือความสำเร็จ เพราะฉะนั้นความสำเร็จกำลังจะมา นี่คือ happiness ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ไม่คาดคิดนะคะ สัญญาณของความสุข สัญญาณของความสำเร็จ คุณรอความสำเร็จอยู่ รอข้อความจากใครบางคนหรือเปล่านะ มาดูชาวราศีธนู ขอพลังงานชาวราศีธนูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าช่วงนี้คุณมีความสุขมากๆ ชาวราศีธนู สองสาม วันนี้ ชาวราศีธนูเป็นยังไง กำลังที่จะได้รับข่าวดีอะไรคะ ชาวราศีธนู สี่เหรียญ คุณมีเป้าหมาย คือคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณ คุณรู้ว่าคุณต้อง คุณ ต้องโฟกัสอะไร คุณกำลังมีเงิน คุณกำลังมีบ้าน คุณกำลังมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณรู้ว่าคุณต้องโฟกัสกับอะไร การจดจ่อ การโฟกัส การเป็นตัวของตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเอง หวงแหน หวงแหนตัวเองไว้นะ ชาวราศีธนู หวงแหนทรัพย์สมบัติของตัวคุณเองไว้ สิ่งที่คุณมีในตอนนี้เวลานี้กำลังทำให้คุณได้ ได้ไขความลับของความสำเร็จของคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สี่เหรียญ แล้วก็ห้าดาบ อัศวินถ้วย เดินตามหัวใจของคุณ เชื่อว่า บางอย่างภายในของคุณ สิ่งที่คุณกำลังวางแผนไว้ สิ่งที่คุณกำลังรู้สึกว่า คิด แล้วก็ทำสิ่งนั้นให้สำเร็จได้ด้วยหัวใจของคุณจริงๆ อัศวินเหรียญ อัศวินถ้วย หัวใจของคุณจงตามหาหัวใจของคุณ เปิดประตูเวลาของคุณ ความสุขอยู่ที่คุณ ตอนนี้ความสุขความสำเร็จ อยู่ที่คุณนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังที่จะเดินทาง ไม่ว่าคุณกำลังวางแผนคิดอะไรอยู่ในใจอยู่ตอนนี้เวลานี้ มันคือจุดมุ่งหมายเป้าหมายของคุณอย่างชัดเจนภายในใจ ว่าจะนำพาให้คุณเดินตามหัวใจของคุณ เดินตามความสุขของคุณที่คุณอยากที่จะทำ อยากที่จะเป็นตัวของตัวเอง อยากที่จะสร้างความสำเร็จ อยากที่จะ success เพราะฉะนั้น อะไรบางอย่างไม่ได้เป็นอย่างใจหวังเราเสมอไป แต่ขอให้คุณเชื่อว่ามั่นว่าในตอนนี้เวลานี้คุณจะต้องวางแผนใหม่ คุณจะต้องคิดอะไรบางอย่างใหม่ คุณจะต้องปรับ บางอย่างในตัวเองใหม่ ไม่ว่าจะปรับในเรื่องของการวางแผน ปรับในเรื่องของโอกาสใหม่ๆ ปรับในเรื่องของอารมณ์ ความคิด แล้วก็ความรู้สึก แล้วก็มองทุกอย่างให้มันเป็นจริงระยะยาวมากขึ้น เรียกได้ว่าต้องชะลอบางอย่างให้ช้าลงนะคะ ช้าลงใจเย็นในการจะ ทำบางสิ่งที่จะ ที่ทำให้มันเกิดผลลัพธ์บางอย่างเกิดขึ้น เชื่อว่าหัวใจของคุณกำลัง รอข่าวดีแล้วก็ความสำเร็จมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณมีความฝันที่จะไปต่อสู่ชีวิตในวันข้างหน้า ได้อย่างงดงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประตูแห่งโอกาสแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ถ้าคุณพร้อมที่จะใช้หัวใจของคุณเดินตามความฝันของคุณด้วยพลังแห่งความสุขความรักของคุณ The Emperor คุณกำลังเจอสิ่งสิ่งนั้น คุณกำลังเจอสิ่งที่คุณตามหา นี่คือสัญญาณของความ เป็นผู้นำความสำเร็จ นะคะ ใจเย็นๆในสิ่งที่คุณรอนะ คุณคอนโทรล อารมณ์ของตัวเองได้ ความรู้สึกของตัวเองได้ คุณกำลัง เดินไปสู่ความสำเร็จที่มากกว่า ในตอนนี้เวลานี้คุณกำลัง อยู่ในระหว่างทางที่คุณจะต้องอดใจรอกับสิ่งที่ที่เกิดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน อดเขาเรียกว่าระยะทางกำลังพิสูจน์ทุกสิ่งให้คุณได้เห็นความจริง ทำให้คุณได้ สร้างความสำเร็จในธุรกิจ ทำให้คุณสร้างความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่ามีความรับผิดชอบที่มากขึ้น ต้องใจเย็นมากขึ้น ต้องต้องมีสมาธิกับสิ่งนั้นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น มีสติมีสมาธิกับตัวคุณเองเสมอนะคะ เก็บรายละเอียดบางอย่างที่คุณกำลังเจอในตอนนี้เวลานี้เป็นข้อได้เปรียบบางอย่างที่เวลาเราโฟกัส หรือว่าเวลาที่เราจดจ่อกับสิ่งนั้นมันมันมันได้อะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมากกว่าได้ทั้งข้อคิดได้ทั้งคำพูด ได้ทั้งการตัดสินใจที่ดี ได้ทั้งแรงบันดาลใจที่ดีด้วยนะคะ The Emperor สัญญาณของความอุดมสมบูรณ์ สัญญาณของความสำเร็จ สัญญาณของความเป็นผู้นำ สัญสัญญาณของเหตุและผลนักปราชญ์นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร คุณรู้ว่าคุณวางแผนอะไร คุณรู้ว่าคุณจะต้องอดใจรอแล้วก็นิ่งกับบางอย่างให้ได้ เพื่อที่จะได้เติบโตและพัฒนา ไขว่คว้าโอกาสที่กำลังจะมาถึง คือการฝึกฝนบางอย่างในตัวเอง คุณอาจจะเก็บเงียบ เก็บตัวเองเงียบลงนะ เพื่อรอจังหวะอะไรบางอย่าง เพื่อรออะไรบางอย่างของการที่จะได้ สร้างบางอย่างให้ให้ง่ายขึ้น ด้วยการเก็บเนื้อเก็บตัว ด้วยการคิดการวางแผน ด้วยการสร้างอะไรบางอย่างที่เป็นอารมณ์พลังภายในใจของคุณ เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณสำคัญมากในจังหวะนี้แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนในเรื่องของความสุขอารมณ์ความคิด แล้วก็การ มองความเป็นจริงในมุมมองที่แตกต่างนั่นเอง ชาวราศีธนูนะคะ เพราะว่า The Emperor สัญญาณของไฟอยู่แล้วนะคะ สัญญาณของความเป็นผู้นำอยู่แล้ว The Fool แล้วก็ The High Priestess Major Arcana ขึ้นมาสามใบเลยทีเดียว คุณกำลังเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณรู้ว่าตอนนี้เวลานี้คุณรู้สึกว่าคุณฟรีกับตัวเองมากๆเลย คุณมีความโสด มีความสุขสนานในตัวเองมากๆ คุณรู้ว่าคุณเชื่อมั่นพลังงานของตัวคุณเอง คุณรู้ว่าคุณปล่อยวางในสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณยากที่จะ control แต่คุณกลับมา control ตัวเอง คุณกลับมาที่จะ เชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึกสัญชาตญาณบางอย่างภายในของคุณ การรับรู้การหยั่งรู้อะไรบางอย่างภายในของคุณ เพราะฉะนั้นคุณกำลังเป็นสิ่งนั้น คุณกำลังก้าวไปสู่สิ่งนั้น คุณกำลังเปลี่ยนแปลงคุณวุฒิวัยยุทธ คุณกำลังได้ตำแหน่งหน้าที่การงานมาด้วยความสามารถของคุณ ด้วย performance ที่ได้ประสบการณ์การเรียนรู้ หรือว่าได้เก็บตัวเองบ่มเพาะพลังงานบางอย่างของตัวเอง บ่มเพาะในเรื่องของ ความรู้ทักษะ หรือว่าการรับมือกับสถานการณ์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในวันข้างหน้าเร็วๆนี้นะคะ คุณกำลังเป็นอิสระ คุณกำลังก้าวสู่อิสรภาพ The Fool อิสรภาพทางอารมณ์ความรู้สึกความคิด ไม่ว่าจะเป็นแผนแพลนเป้าหมายของคุณ เมื่อคุณปล่อยทุกอย่างที่มันหนักลง แล้วคุณรู้สึกรู้สึกว่าคุณรีเซ็ตตัวเองใหม่ นั่นคือคุณก้าวเข้าสู่อิสรภาพแห่งความสำเร็จแบบ ภายในลึกๆของคุณจริงๆนะคะ เพราะเชื่อว่าคุณกำลังมีสิ่งที่ท้าทาย แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ท้าทายคุณอยู่มากๆ คุณกำลังได้ออกเดินทางในสิ่งที่คุณฝัน คุณกำลังได้ทำในสิ่งที่คุณค้นหา คุณกำลังค้นหาตัวเองเจอ คุณกำลังได้ค้นหาหนทางใหม่ๆชีวิตใหม่ของคุณ ให้เกิดขึ้นได้ คุณทำได้ คุณมีพรสวรรค์และพรแสวงแสวงในตัวเอง คุณมี คุณมีความสามารถพิเศษในตัวเอง คุณเป็นทรัพย์สินอัน งดงามมากๆ สิ่งที่มีค่าที่สุดคือตัวตนของคุณที่จะนำพาให้คุณไปสู่ ความสำเร็จ มากๆเลย เชื่อใน intuition ของคุณที่คุณกำลังได้สัมผัส หกเหรียญ แปดเหรียญ คุณเกิดมาเป็น ผู้ให้ คุณเกิดมาเพื่อ support หนึ่งเหรียญแล้วก็ The Wheel of Fortune เชื่อไหมคะว่า พลังงานของคุณเปลี่ยน เปลี่ยนไปสู่โอกาสแห่งความสำเร็จที่มากกว่าเดิม ในตอนนี้เวลานี้บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณโฟกัสในในหนทางชีวิตของคุณอย่างแน่วแน่มากๆในเรื่องของงาน เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย เรื่องของการหันเหจุด จุดบางอย่างของตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่า โฟกัส concentrate ในในงานใส่ใจกับตัวเอง รายละเอียด detail ทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น การฝึกฝน การปล่อยวางบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่คาดหวังกับผู้คน ไม่คาดหวังกับสิ่งที่ที่ทำอยู่ แต่มีความหวังและมีความเชื่อ เพราะว่าคุณกำลังโฟกัสว่ามันจะออกมาได้ดี และมันจะเจอสิ่งที่ดีกว่า เมื่ออะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในจังหวะ timing ของชีวิตนี่คือเงิน เงินกำลังเข้ามาหาคุณ โชคดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าหนึ่งเหรียญแล้วก็ The Wheel of Fortune คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำคือเรื่องของอะไร คุณรู้ว่าคุณโฟกัสในเรื่องของอะไรในตอนนี้เวลานี้ เพราะฉะนั้นความสำเร็จเงินทองก็จะมาก็จะมาหาคุณ คุณทำบุญเยอะ คุณปล่อยวางอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้เยอะแยะมากมาย ด้วยด้วยใจที่ไม่ได้คาดหวังแต่สิ่งนั้น แต่ผลตอบแทนของโชคชะตาและจังหวะของชีวิตอะส่งผลให้คุณได้รับทรัพย์ ได้รับเงิน ได้รับโอกาสครั้งใหญ่ของชีวิตในการเติบโตหน้าที่การงานความสำเร็จ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ โชคลาภกำลังจะมาหาคุณ โชคในเรื่องของโอกาสค่ะ โอกาสงาน จ็อบใหม่ งานใหม่ งานเสริม หรือว่าการค้าขาย การลงทุน การทำกำไรบางอย่างกำลังเป็นช่วงขาขึ้น หรือว่าคุณกำลังมีโอกาสนั้นเข้ามาหาคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่า คุณกำลังกุมชะตาความสำเร็จของคุณอยู่ แล้วก็กุมความลับในสิ่งที่คุณมีภายในของคุณ The High Priestess แล้วก็ The Emperor ขอให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณว่าคุณจะไปให้ถึงความสำเร็จสิ่งนั้นนะคะ เงินทองจะไหลมาเทมาข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดขึ้น It's up to you อยู่ที่คุณตัดสินใจ ชาวราศีธนู คุณตัดสินใจในเรื่องของอะไร forgiveness ค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทาง โชคชะตากำลังเดินทาง เข้ามาให้คุณได้รับโอกาส หรือว่าให้คุณได้เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศ ให้คุณได้ไหว้พระขอพรทำบุญ หรือว่าการทำบุญนำทาน หรือว่าการปฏิบัติอะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ทีนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจ มีบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจ มีบางอย่างที่คุณจะต้อง มีบางอย่างที่คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ ในสิ่งที่คุณขอไว้ค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จนะ สวัสดีค่ะ